ชมสวนแตง ดูพุ้นนะ แตงอย่างหลายเลยจ้ะนี่ ใครสนใจก็มาอุดหนุนเพิ่นได้จ้ะ เพิ่นเก็บทุกมื้อ บ้านสงเปือย ขายบ่แพง โลละ 20 บาท พอได้อยู่ได้กิน เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าไปจ้ะนี่ เพิ่นน่ะเบิ่งหน่วยเพิ่น หน่วยบางหน่วยก็สมบูรณ์ บางหน่วยก็บ่สมบูรณ์จ้ะ อันหน่วยที่อันนี้ก็เก็บไปแล้วนี่ แถวนี้เก็บไปแล้วจ้ะนี่ แถวเก็บไปแล้ว เอามาให้เบิ่ง ย่างมาสุดๆ แปลงซั่นเด้จ้ะ เก็บไปแล้ว หน่วยน้อยก็กำลังเกิดก็มีจ้ะ เบิ่งหน่วยเพิ่น เบิ่งหน่วยนั่น สุดแปลง มื้อนี้น้องมดพามาชมสวนแตง จากตำแตงก็แวะมาสดๆ จากต้นเลยจ้านี่ นี่ สดจากต้นเลย พร้อมส่งจ้า กินสดๆ เพิ่นบ่ได้ฉีดยาว่าซั่น เพิ่นว่าบ่ได้ฉีดหยัง ใส่แต่ปุ๋ยบำรุงต้นบำรุงหน่วยของเขา แค่นั้น เห็นบ่ หน่วยน้อยๆ ก็มี จะได้เก็บอีกหลายรอบอยู่ ช่วงแรกๆ ที่มันเป็นหน่วยเนาะ ก็บ่ได้มาถ่ายให้เบิ่ง คาแต่ยาก นี่ รากนำดินก็มีเด้พี่น้อง โอ้ยนะ เนาะ เพิ่นไว้ให้ อยากกินก็มาอุดหนุนได้จ้า อยากกินสดๆ ยามเพิ่นเก็บก็มาอุดหนุนเพิ่นอยู่หน้าสวนได้ พี่ ลูกเล็กๆ ก็มี เป็นดอกก็กำลังมี พี่ อันนี้เก็บไปแล้วแล้วจ้านี่ อีก 2-3 วันก็ได้เก็บอีกจ้านี่ 2-3 วันนี่ ใหญ่เร็วจ้า ใหญ่เร็ว พุ้นน่ะ เบิ่งหน่วยนี่ มื้ออื่นก็ได้เก็บอีกแล้วนี่ มื้ออื่นนี่ มื้ออื่นได้เก็บ สวนแตง หน่วยนี้คือหัวใหญ่แท้นี่ <laughs> นี่ ที่จริงมันดกกว่านี้นะจ้านี่ บ่ได้มาถ่ายตอนที่แรก แรกๆ เนี่ย โอ้ ดกกว่าซั่นเด้เพิ่นว่า นี่ก็คือแบบเก็บไปหลายสุดแล้ว มันเริ่มเฒ่าแล้วว่าซั่น มันเริ่มใบเหลืองแล้ว เริ่มใบเหลืองแล้ว เนี่ย มาให้เบิ่งพี้ เบิ่งหอยอยู่ แตงหลาน แตงค้าง แตงกวา สวนแตงเพิ่น ยาวไปสุดพู้นน่ะ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกร่องจ้ะ หกร่อง หกร่องที่เพิ่นปลูก ตอนน้อยๆ ถ่ายให้เบิ่งแล้วเทื่อนึงแล้ว อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ อยู่จ้ะนี่ นี่มื้อนี้มาเบิ่งเพิ่นเก็บซั่นเด้จ้ะ เพิ่นอยู่ฝั่งทางพู้นนะ เพิ่นเก็บอยู่ฝั่งทางพู้น ทางนี้เพิ่นเก็บแล้วแล้ว เอามาให้ชม ทำเวลาจ้า